วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นายยุทธนาศรีตบุตร ประธานที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับผู้ประกันตนทุพพลภาพจำนวน เก้า ราย ในพื้นที่อำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย และได้แนะนำผู้ทุพพลภาพเข้ารับการฟื้นฟูร่างกาย ณ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค สี่ จำนวนหนึ่งราย ในการนี้ นายภูลทรัพย์ศรีไพบูลย์ ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม นางสาวอังสุมาลียอดยิ่งวิทยา ประกันสังคมจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม
การสังคมจังหวัดหนองคาย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ห้า หน่วยหลักในพื้นที่จังหวัดหนองคายของกระทรวงแรงงานได้ร่วมกับผม ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจต่อผู้ป่วย ติดบ้านติดเตียงติดสังคมที่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับ เพื่อให้กำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขต่อไป ซึ่งกระทรวงแรงงานได้เล็งความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงได้มีการกระจายคณะทำงานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีไป หลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศไทย เพื่อที่จะไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วย เพื่อที่ท่านจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขต่อไปครับ